อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้สามช่องนี้ด้วย ชื่อแอลฟาชกุลอีคิวเขาทำช่อง YouTube อย่าไปลืม อย่าลืมกด ติดตามด้วยล่ะ
Okay, she got, she keep crying every single night. And I don't mind
เออสวัสดีครับผม ผมอยู่ในรายการ เล่นด่านสี่ที่เป็นด่านชื่อว่า F O G อ่านไม่ออกนะจ๊ะ ซึ่งนี่คือด่านมืด ไปไปเล่นกัน ว่าฟักเวร แล้วก็ขี้เกียจดูเนื้อเรื่อง โอ้โห ซอมบี้ ดู สั่งแงกแงกอันนั้นเป็นซอมบี้อะไรกันเนี่ย โอ้โห พี่เติมงดงด ฮันนะ ไม่เนียนไม่เนียนอย่าทำ ไม่ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะจ๊ะ เด็กๆ ตอนนี้ซอมบี้ก็ได้มาทางรัส เอ้ย ซอมบี้ยิ้มออกมา แล้วมันก็จะระเบิด ระเบิดตูม สุดท้ายก็ตาย ผมเกลียดตัวนี้ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมา นี่ไงมันพ่นแล้ว มันพ่นไอ้สีม่วงหรือเปล่า นั่นไง มันพ่นสีม่วงม่วงออกมา ไอ้ตัวด้านรำคาญมาอีกแล้ว อย่าระเบิดขอร้อง ฆ่ามันขอร้อง แม่ ได้แล้วตัวใหม่ นี่ไงตัวแสง เดี๋ยวโอ้โห ไม่ แก แกไม่มีสิทธิ์ โอเค มันตายแล้วได้กระบองเพชรสักที ยากมากเลย ลูกโป่งมา ฮ่าฮ่าอ้าว ยืด ไม่นะ แค่มัน แม้แต่ไอตัวใหญ่ๆมันสู้มันฆ่าไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ โอเค น่าจะได้ตัวนั้นละ แล้วสุดท้าย เย้ ใช้ไอตัวฮัตตรงพี่มันเป็นตัวหนึ่งร้อยนะครับ ควันหาย แล้วสักพักควันก็จะมา เชื่อผม โอ้ไม่นะ ตัวลูกโป่งมา ดาว โอเค ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ยิงเลยลูกโป่งแตกตายเฮ้เฮ้ วันมาฮัดลมครับผมขอเรียกว่าฮัดลมแล้วกันครับ คือ คือผมไม่รู้ชื่อ จริงๆคือ มันมีชื่อก็จริง แต่ผมนั้น อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ก็เลยเรียกว่า ฮัดลม ทาโก้ อันนี้มันทาโก้เนี่ยทำไมนะ เออ คืออะไร ผมขออึ้งสัก ระยะหนึ่ง สกินใหม่ดิให้พวกเราตีขวดโหลเนี่ยนะ เราตีมั่วๆกัน เออ ฮ่าฮ่า เนี่ยตายหมดแล้วชิวชิว easy เอา มีอีกเหรอ พืชก็มี เราเอ้า เออ คือว่า อันนี้มันจะยากกว่าเดิมเหรอ ขอเล่นสักพักแล้วโอเคได้ตัวใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม What the heck is that ไอตัวขุด โอ้โห ยิง ยิงปิ้ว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  แล้วเห็ดของเรา ก็ได้ตายลงไป ไม่ โอเคหวังว่าฮ่าฮ่า ตายแน่ตายแน่ แล้วก็ตาย เมื่อได้ละฮ่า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  นี่คือปลาดาวหวังว่ามันจะปล่อยดาวกระจายนะ อันนี้ผมขอเรียกว่าดาวกระจายแล้วกันก็ว่ามันคล้ายๆดี โอ้โหมันทนละโอ้โห เอฟเฟกต์มันไม่เหมือนสมัยนี้ ดูโอ้โห ชอบจริงๆ ฮ่าฮ่า มันปล่อยแสงออกจากดาวโอ้ดาวนี้ ซอมบี้นักขุดมาแต่ยังไง แล้วก็ชนะ ฮ่าฮ่าเอ้ยหยุด หยุด หยุดตรงนี้เลยเจ้าระเบิด แกคิด แกไม่มีสิทธิ์ที่จะระเบิด เอ้าดานี้ ดานี้โอ้โหไอหัวฟักทองโอ้โหได้ฟักทองด้วยโอ้โหดานี้ ซอมบี้นักกระโดดมาแล้ว โอ้ ดานี้ อย่านี่ เอาวางไว้ที่ซอมบี้ละเอ้ยเอาวางไว้ที่พืชได้ด้วย โอ้โหสุดยอดไปเลย แล้วก็ป้องกันได้ด้วยโอเคได้ตัว ตัวแม่เหล็กมาละฮ่าฮ่า ตอนนี้นะครับพี่น้องมันก็ได้ ดึงไอ้ทั้งเหล็กของซอมบี้แล้วนะครับพี่น้องฮ่าฮ่าเออ no นั่นนี่ เราจะแพ้เพราะเจ้าลูกคนนี้ไม่ได้ฮ่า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  ฮิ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 ดึงเลยดึงไอ้ถังเหล็กบ้านนั่นทีใครก็ได้ดึงถังเหล็กที ใครก็ได้โอเคฮ่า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  ฮิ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  โอ้โหอีกแล้วเหรอใบใบสนีใบยาบัตร Hello อีกแล้วส่งโดยแม่ ทับ รวงเล็บอ่ะเป็น not the zombie ไม่อยากให้ซอมบี้มาอย่างนั้นเลย เฮ้ย ทำไมไฟถึงดับล่ะ แล้วเรารู้สึกไม่ดีเลย โอ้ เราคิดว่าจะดีใจละ เอ้าทำไมไฟถึงดับเด้อน่ะนี่ฝนตกปอแปะ ลูกแฮะกินนมนมไม่หวาน ใช่แล้วฝนตกปอแปะขอเทพเจ้าปล่อยฝนลงมา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา เฮ้ยนั่นมันเพลง ผมจะเอาจริงแล้วนะ ฮ่าฮ่า เออ น่าเนี่ย มันชอบมืดมืดอ่ะ อ่ะตามจังหวะเลย อ้า อ้าดับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย อ่าฉันจะรำคาญแล้วนะ อ่า หัวโล้แล้ว ฮ่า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  ทำไมฝนตกเทลงมาเทลงมา อย่าตกเทลงมาได้ไหม รู้ไหมว่าทำให้ฉันมองไม่เห็นแกไม่มีสิทธิ์ที่จะฝนตกเทลงมา โอ้โหแบตหมดแล้วท่านผู้ชมไอตัวแม่เหล็กมันดึงไออีเตอร์ด้วยผมเพิ่งเห็น ท่านผู้ชมมันสามารถดูดไอกล่องบ้านั่นได้ แล้วก็หายไป ซอมบี้มาเป็นฝูงอีกแล้ว ขึ้นแล้วนะ โอเคในที่สุดผมก็ได้กลับปีฮ่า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 ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮ้ย ผมลืมแนะนำตัวหนึ่งที่ผมได้ซื้อนานแล้วด้วย ให้ชมดูนี่นะ ฮ่าฮ่า เชิญดูนี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โหหัวสามจุด บอกกับ ทำไอ ไอแบบนั้นจริงๆฮ่าฮ่าโกงไหมล่ะก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะจ๊ะลานี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย